ต้นยางที่แตกและมีน้ำยางไหลออกมาเกิดจากสาเหตุอะไร ก่อนที่จะไปฟังฝากกดใจเม้นแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ พอดีพี่พิษณุหอมสุดชาถามเข้ามานะครับ ถ้าลักษณะต้นยางของเรานะครับ เป็นต้นแตกและมีน้ำยางไหลออกมาเหมือนอย่างที่อยู่ในรูปนี้นะครับ นั่นแสดงว่าต้นยางของเราเป็นโรคพร่องสารอาหารรองครับ ยางพาราของเรานะครับ ขาดธาตุอาหารรองนะครับ โดยเฉพาะตัวที่ชื่อว่าแคลเซียมครับธาตุอาหารรองมีอยู่สามอย่างครับแคลเซียมแมกนีเซียมและกำมะถันนะครับ ตัวแคลเซียมนะครับมันใช้ไม่เยอะหรอกครับใช้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับ แต่ว่าถ้าขาดนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าที่ของแคลเซียมคือขยายโครงสร้างครับทุกส่วนเลยนะครับ แล้วก็ช่วยในการยืดหยุ่นนะครับ ในเนื้อเยื่อของยางพารานะครับ เวลามันจะขยายตัวนะครับ ถ้ามันยืดหยุ่นได้ดีนะครับ ถ้ามันมีธาตุแคลเซียมนะครับ มันก็จะไม่แตกครับ แต่ถ้าว่ามันไม่มีธาตุแคลเซียมครับ มันขาดแคลเซียมครับ พอเวลามันจะขยายตัวใหญ่ขึ้นนะครับ มันก็จะแตกครับ เพราะมันไม่มีแคลเซียมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ลักษณะต้นยางแบบนี้ครับ คือต้นยางที่ขาดธาตุแคลเซียมนะครับ ลักษณะต้นนะครับก็จะไม่ค่อยโตหรอกครับ จะเป็นต้นไม่ค่อยโต เป็นต้นยางที่แค่แกนนะครับ อ่า แล้วของเพื่อนๆนะครับ มีไหมครับ ลักษณะต้นยางที่เป็นต้นแตก แล้วก็มีน้ำยางไหลออกมาแบบนี้นะครับ ถ้ามีหรือไม่มียังไงนะครับ ช่วยคอมเมนต์แบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานครับ